สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Guardian Tales นะฮะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่ผมเล่นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่ไม่เคยลงคลิปเท่าไหร่ครับ วันนี้ครับก็จะมาลงคลิปเปิด gacha สักหน่อยนะฮะ และ gacha ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นน้อง nari นะครับ น่ารักจริงๆ <laughs> อัปเกรดน้องรันด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมมีแล้ว ผมก็จะมาทุ่มหมดเลยฮะ สองหมื่นสองพัน เพชรครับ เพื่อน้องคนนี้นะฮะ น่ารักสุดๆครับ ถูกใจสายหมีนะฮะ ก็น้องเป็น dealer ระยะไกลนะครับ ก็เป็นตัวยิงไกลไร้ธาตุครับ มีอ่า buff ทีมนะฮะ เป็นความเพิ่มความเสียหายระยะไกลครับ แล้วก็ คือ rate gacha เกมนี้นะ โอกาสออกตัว สาม ดาวเนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แล้วก็ตัวร่วม raid นะครับ ตัวอัป rate อย่างน้อง nari เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เริ่มกันที่ multi แรกนะฮะ เกลือนะครับ มันต้องเป็นกล่องสีขาวนะฮะ มันถึงจะ มันถึงจะเรียกว่าไม่เกลือ <laughs> โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ กล่องสีขาว สองหมื่นสองพัน เพชรเนาะ คือถ้าไม่แย่จริงๆอ่ะ ก็ไม่ตัวก็อาวุธก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ขอตัวก่อนฮะ เปิดตัวละครก่อน ดอกที่สองนะฮะ ดอกแรกเกลือไปเรียบร้อยครับ ดอกที่สองครับ มีสติกเกอร์ สติกเกอร์น้อยอ่ะ เกลือจริงๆด้วยฮะ คือถ้าเกิดมันไม่เกลือ สติกเกอร์ตรงกล่องมันจะเยอะมากๆนะ แต่อันนี้แบบ มีสองดาวอยู่สองตัวนะครับ โคตรเค็มเลยฮะ ต่อเลยดีกว่า โอ้โห เหมือนเดิมครับ ผมแทบไม่ต้องลุ้นนะฮะ โอ้โห คราวนี้แม่ง <laughs> กล่องสีเหลืองอันเดียว โคตรทุเรศครับ งานนี้โคตรทุเรศเลย เกลือชิบหายครับ โอ้โห แป๊บเดียวนะครับ เหลือหมื่นสี่ละ มา ดอกที่สี่ครับ ต้องมาแล้วฮะ ต้องมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้จะเขียนอะไรดี กล่องเหลืองสองอัน สกิปแม่งเลย สี่ดอกรวดครับ ดอกที่ห้านะฮะ ว่องไวครับ อ้าวเฮ้ย อุ้ยกล่องขาวสองอัน ว่าสติกเกอร์มันน้อยๆจะเป็นตัวอะไรเอ๊ะไม่มีเงาของน้อง nari นะ เฮ้ยบาลี่ก็ยังดีโอเคครับ บาลี่ครับตัวนี้ก็โหดนะฮะผมยังไม่มีครับ เหลืออีกกล่องหนึ่งครับเหลืออีกกล่องหนึ่ง ขอกูเฮ้อะฝากกล่องขาวจะออกแต่ละกล่องเนี่ยขอกูเฮ้อะ ระทึกระทึก รางวัลชนะเลิศตัวละครได้แก่เฮ้ยมีน้อง nari อยู่ตรงกลางอ่ะใช่ไหม ได้แล้วครับโอ้ยอย่างน่ารักครับ ถูกใจสายหมีฮะ ต้องมีครับของต้องมีนะฮะ <laughs> สุดยอดครับ โอ้โห เกมนี้เป็นเกมแบบเก่าๆด้วยนะ เกมนี้เป็นเกมเก่าๆด้วยนะ ก็เล่นก็ใช้ตัวอวยนะฮะแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เข้าใน list ตัวอวยครับ แต่ว่าเกมนี้นะฮะตัวไม่พอครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดหาอาวุธอีกครับแต่ตัวได้มาละ ครึ่งทางแล้วฮะก็ถือว่าไม่เกลือแล้วนะ สองหมื่นกว่าเพชรเนี่ยถ้าได้สักตัวหรืออาวุธสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็โอเคหมดครับ โอ้โห ออกสองอันเนี่ยครั้งแรกของผมเลยนะที่ออกระดับสามดาวสองอันในการดึงครั้งเดียวเนี่ย ไปต่อกันที่อาวุธครับ อาวุธนะครับออกกล่องขาว สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่า เป้าหมายเนาะลูกแก้วเทพเจ้าครับโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยฮะเท่ากับตัวเลยครับ เรียกได้ว่า <laughs> เตรียมเกลือได้เลย <laughs> เตรียมเกลือได้เลย โอ้โหไม่มีกล่องขาวนะครับ เกลือ เกลือบริสุทธิ์ครับ โอเค เหลือเพชรเท่าไหร่วะ น่าจะได้อีกสองครั้งโอเคสองครั้งครับสองมัลตินะฮะ โอ้ สติ๊กเกอร์น้อยนะฮะ เกือบออบูครับ <laughs> เกลือสัตว์สกิปแม่ง โอ้เค็มมากครับ โอ้โห กล่องขาวไม่ออกนะฮะที่พอเปิดตัวได้ก็มาขายของทันทีเลยเนาะ โอเคดอกสุดท้ายครับ ขออาวุธด้วย โอ้เหลือเพชรเจ็ดร้อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บได้ครับเดี๋ยวเก็บได้ <laughs> แต่ตอนนี้ ขอ อาวุธ โอ้สติกเกอร์แล้วใจกูแป้วเลย เรียบร้อยนะฮะ ซัด เกลือซัด แปดมันติครับ เดี๋ยวผมกดสามร้อยให้หมดหมดไปฮะ ก็แปดมันตินะฮะได้ตัวละครมา ก็ถือว่าโอเคนะได้บาลีมาด้วยบาลีก็อาจจะลงตัวจริงก็ได้ครับ คือมันมันก็แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะโอกาสออก เปิดแปดมันติได้สักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็โอเคละ คือถ้าได้อาวุธด้วยเนี่ยแจ็คพอตมากเลย เดี๋ยวไว้เก็บเพชรใหม่นะฮะ ก็ คือทีมทีมไร้ธาตุของผมเนี่ย มันก็ มันก็มีน้องรันนะครับตัวอวยนะครับตัวแรกอะ เป็นตัวแกนหลักอยู่แล้วฮะก็ได้น้อง nari มาครับน่ารักฮะ จิ้งจอก แล้วก็บาลินะฮะนี่ตัวเทพนะครับ ว่าไม่เกลือจนเกินไปนะครับได้ตัวละครแม้จะไม่ได้อาวุธก็ตามครับ โอเคครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่เหมือนผมนะก็ขอให้เปิด gacha ครับโชคดีนะฮะ ได้ตัวที่ต้องการนะครับเพราะว่าเกมนี้ gacha ค่อนข้างเกลือนะฮะ เกลือจัดๆนะครับ ผมต้องไปก่อนละฮะเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าวด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ